สวัสดีครับ วันเข้าพรรษาก็ต้องหาส้มตำกินนะครับ เกี่ยวไหมฮะ แต่วันนี้พามาร้านส้มตำที่สุดยอดมากๆของปทุมธานีนะครับ อยู่ตรงข้ามเทศบาลบางเดื่อนะครับ ชื่อว่าร้านส้มตำครกทอง อร่อยมากๆนะครับ แต่บอกเลยว่าร้านนี้นะครับ รสชาติไม่ใช่อีสานนะครับ รสชาติไม่ลาว แต่ว่าเขาจะเป็นรสชาติแบบกลางๆ แต่โคตรอร่อยฮะ ต้องเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้าง แต่ถ้าคาดหวังว่าจะมากินเมนูอาหารจ๋านะครับ ที่นี่ไม่มีเมนูแบบอีสานจ๋าๆเลยนะ หนักที่ส้มตำกับไก่ย่างนะครับ อร่อยมากไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้างนะครับไป
มีไก่ย่างคอหมูย่างไก่ย่าง
ต้มแซ่บเอาปะ ไม่เอาใช่ ออเดอร์หน่อยนะครับ ครับ ตำทะเลไม่ใส่ปลาร้าอยู่แล้ว อาหารมาแล้วนะครับ ที่นี่เขาจะใส่จานกระดาษนะครับ คือกินแล้วทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไปล้างนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นตำไหลบัวกุ้งสดนะครับ ที่นี่จะไม่ใส่ปลาร้านะครับ ตำทะเลนะครับ ใส่กุ้งกับปลาหมึกนะครับ ปีกไก่ทอดนะครับ ปีกไก่ย่างครับ ขอโทษที น้ำตกหมู คอหมูย่างนะครับ แล้วก็ไส้ย่างนะครับ น่าทานมากๆฮะ เดี๋ยวลองซัดกันเลยครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอามือโดนไหมอะซ่อม เอาซ่อมหยิบสิลูกเอาซ่อมตัก อันนี้นี่แม่หยิบให้ คอหมูย่างน่ากินมาก แม่ แล้วน้ำก็ห้ามกินด้วย
กุ้งตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่
อะไรกินไป
ผมเป็นคนที่ชอบกินไก่ย่างมากนะครับ แต่ว่าที่ผมชอบจริงๆจะเป็นแบบนี้ฮะก็คือจะเป็นปีกไก่เป็นน่องไก่นะครับ ผมไม่ชอบกินเป็นไก่ตัวนะครับ เพราะว่าไก่ตัวเนี่ยมันจะมีอกไก่นะครับ ซึ่งเนื้ออกไก่เนี่ยมันไม่อร่อยสำหรับผมนะคือเวลามันหมักมันไม่เข้าเนื้อ แต่ถ้าเป็นปีกไก่อย่างเงี้ยครับ คือเครื่องหมักเขาเข้าเนื้อแล้วมันนุ่มนะครับ ที่นี่ปีกไก่ผมมองว่าปีกไก่ย่างที่เนี่ยอร่อยมากนะครับ อร่อยมากจริงๆ เพราะว่า เครื่องหมักมันเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่เป็นตัวเนี่ย ผมไม่กินเลย ผมเกลียดอกไก่มากครับ นอกจากส้มตำอร่อยแล้วนะ ที่ผมชอบอีกมากๆก็คือไก่ย่าง ไก่ย่างที่นี่จะออกหวานนิดๆแต่ว่าไม่ได้หวานเกินนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วมันจะฉ่ำๆไม่แห้งนะครับเขาจะย่างไม่แห้งย่างกำลังพอดีเลย อร่อยมาก อร่อยจริงๆไก่ย่าง มาแล้วผมแนะนำเลยนะเมนูไก่ย่างที่นี่
อารานกินหมูปะ
เรื่องอาหารทะเลของที่นี่นะครับ เขาจะคัดของสดมานะครับ เนี่ยครับปลาหมึกนะ อันนี้สดจริงนะ ผมไม่ได้อวยนะ เราไม่ได้สปอนเซอร์นะ เราไม่ได้อวยแต่สดจริงครับปลาหมึกนี่กรอบๆเด้งๆเลยนะครับ ส่วนกุ้งนะครับตำไหลบัวกุ้งนะครับ นะดูขนาดตัวนะครับ เทียบกับช้อนนะ กุ้งใช้กุ้งใหญ่นะครับ แล้วก็สดนะครับ กุ้งใหญ่มาก แต่ที่นี่นะครับ ผมเกลียดอย่างเดียว คือเขาให้เป็นช้อนส้อมพลาสติกนะฮะแล้วเห็นไหมผม จิ้มจนส้อมหักนะครับ คือแม่งช้อนพลาสติกส้อมพลาสติกเนี่ยคือยังไงมันก็ไม่ถนัดนะครับ มันเบาๆอ่อนๆอ่ะมันไม่เหมือนช้อนส้อมเหล็กอ่ะอันนี้คือข้อติอย่างหนึ่งคือเกลียดชิบหายเลยครับส้อมพลาสติกเนี่ย
ตัวใหญ่ๆอวบๆเด้งๆ สด